โอ้ อัดคลิปไม่ทันครับ อัดคลิปไม่ทันครับ โอ้โดนมาได้ยังไงเนี่ย โอ้ แรงเลยโอ้ปลา โอ้ โอ้โทษโทษขอโทษ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมหามุมกล้องมา
โอ้ปลาตะเพียนได้นี่ เอาขึ้นไปทางพุ่น
นี่ขึ้นมาได้ เห็นมาป่า
เห็นอยู่ป่า
อืม
เออจังสันเห็นคนน้ำอยู่บัดนี้
เนาะ อืมเห็นปะ
เห็น
เห็นปะ
เห็น
เออ ปลาตะเพียนใหญ่ครับ ปลาตะเพียนใหญ่ โอเค เดี๋ยวเด้อ ขยับกล้องหาน้ำเนี่ย โอเคครับโอ้โหใหญ่มากครับปลาตะเพียนใหญ่ครับ โชคครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ โชคครับปลาตะเพียนใหญ่ ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ เข้าห้องน้ำอยู่ครับ เข้าห้องน้ำเอาโทรศัพท์เข้าไปเล่นในห้องน้ำ ปลากินเบ็ดที่นี่โอ้ ตั้งกล้องไม่ทันนะครับ โอ้ โอ้ย น่าเสียดายครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้พา เอาโทรศัพท์เข้าไปเล่นในห้องน้ำนะครับทีนี้ก็ กลับมาตั้งกล้องไม่ทันครับ เรียกแม่บ้านมาถ่ายถ่ายให้ <laughs> ไม่รู้ แม่บ้านก็แกก็ทำกล้องไม่เป็นครับถ่ายวิดีโอไม่ไม่เป็น ไม่รู้ภาพมันจะออกมายังไงครับ ได้ปลาตะเพียนใหญ่ครับ ตามกันต่อครับ เออ ดีแล้วครับ ดีแล้วครับ โอ้ ฮะ ฮะ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ แต้มสองครับแต้มสองมันหมัน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ๋อ ใหญ่ครับ แต้มสองมันหมานครับ โอ้ใหญ่ครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ปลาตะเพียนใหญ่ไปนะครับ โอ้ต่อกันเลยครับไม่ถึงห้านาทีครับ แป๊บนะครับ โอ้ โอ้แสงก็จะไม่มีแล้วครับแสง ใหญ่ครับใหญ่ ตีลงไปไม่ถึงไม่ถึงนาทีไม่ถึงห้านาทีครับเนี่ย ไม่ถึงห้านาทีกินแล้วครับ ห่างจากเอ่อปลาตะเพียนนี่ห้านาทีครับตัวนี้เข้าอีกแล้วครับ จะปิดกล้องก่อนมานครับโอ้โห สุดๆ <laughs> ปลาตะเพียนปลาตะเพียนใหญ่ครับ ปลาตะเพียนใหญ่ไซโลครับไซโล ไม่คิดว่าจะได้ด้วยครับแล้วก็ เอ่อไม่คิดว่ามันจะมีด้วยครับปลาตะเพียน หลังจากที่ได้ปลาตะเพียนใหญ่ไป ไม่ถึงห้านาทีครับตีเบ็ดลงไป รอบใหม่ เอ่อไม่ถึงห้านาทีครับก็ปลานิลเข้าครับปลานิลใหญ่เข้า ติดแล้วครับติดแล้วครับ เห็นแล้วครับ อืม โอ้ยหลุด โอ้ย หลุด หลุดครับหลุด โอ้ว่าจะปิดแมตช์สักตัวครับ หลุดเฉยเลยโอ้ ดึงแรงด้วยครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้หลุดครับ น่าเสียดายมาก ไม้สุดท้ายตีว่าจะ ครับวันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ ผลงานกัน วันนี้มีผลงาน นะครับ อันนี้มาดูผลงานกันครับ ครับ ปลาตะเพียนไซโลครับ ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่สองตัวครับแล้วก็ ปลาตะเพียนไซกิโล ไซโลครับปลาตะเพียน ปลาตะเพียนไซโลครับ สุด นี่ครับ ปลาตะเพียนไซโลครับ สุดๆแล้วครับวันนี้แหละ เฮงๆครับนี่ มาดูผลงานกันครับ ดูผลงานกันครับ นี่เลยครับ ผลงาน ผลงาน ปลาตะเพียนไซโลครับ นะครับ